เฮ้ happy สงกรานต์เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan and Friends วันนี้พวกเราก็มาฉลองวันสงกรานต์ที่สระว่ายน้ำที่พิเศษคือมี FC มาด้วย
โอ้โห
แต่เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกัน
เฮ้ยหมาจะเล่นน้ำเป็นหรือเปล่านะ
เฮ้ย เราฝึกคอยนั่งชิดหมอบคอยมาอย่างดีทุกตัว จะได้คอยนะ เดี๋ยวไปเรียกพี่น้องมาจะได้
โอ้โห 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 โอ้โห
จบแล้ว
สงกรานต์
ไว้แบบมองไม่ทัน
แบบ second อะปึ๊บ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 ไปเลย
ช็อตจะถ่าย slow ถ่ายหมากระโดดไม่มีแล้ว
ได้ไหม
นิดเดียวแหละนิดเดียว
มาเร็วจะได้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 มาเร็วเร็วจะได้เร็วจะได้เร็วจะได้เร็ว
นั่นแหละ
ไป
กายลงมาด้วยเลย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไปจุ๊มเอง อะไรอะจุ๊มเหม่ง
เจไดมาขึ้นห่วงยางไหมเจไดมาคอยจับไว้ เจไดมา พร้อมพร้อมมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมยัง
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
มีตัวปะ มา เลยไอดีมา
โอเค
เฮ้ยโน่นโน่นโน่นเจไดเจไดเจไดเอ้ย
Headshot. Double kill.
ชิบชิบ
จุ๊บเองเร็วจุ๊บเองเร็ว
สู่อิสระภาพ
วิธีการเล่นกับหมาก็คือจับตะกร้อให้ได้แล้วก็โยนสนุกมาก
โอเค
ต้องระวังร่างกายหน่อยเพราะว่าเขี้ยวเล็บหมาจะแหลม
อ่า
นี่ไงฉีดน้ำใส่จุ้มเหม่ง จุ้มเหม่งคืองงฉีดเพื่อ นี่
ความพยายามของเจไดดี
นั่งดีๆลูก
เฮ้ยหลบก่อน หยอกเย้ากันแบบไทยไทย จำเย็นโอ้ยดำน้ำหลบได้เหรอ
ถ้ายังไงเลยถ้ายังไงเลย
ที่จอด
แล้วจะดี
ใจดีเหรออุ้ยน่ารักจัง
ยังไงครับยังไงครับ
หาแม่หาแม่
นี่น้องมุดแล้วน้องมุดนี่น้องสู้ได้คนนี้กำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
ไอ้ปืนเราใหญ่กว่าสู้เลยสู้เลย
สบายใจ เฮ้ยใจดีจะได้ชอบ
ขาใส่แล้ว
อันนี้ใครคะ จุ๊บเหม่งเร็วจุ๊บเร็ว
แล้วตีขาลอยได้เลยครับ
ใจดีพาไปฮะ
ทันไหมครับ
ไหวไหมลูกโอ้แรงเยอะมาก แรงเยอะมาก สู้อิสระ สู้อิสระ โดดไปเต็มน้องเลย
เออพี่แป้นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออ
เรียบร้อย
เออเออ โอเค เฮ้ยแจ๋วมากโอ้โหเฮ้ยอีก2ตัวขึ้นได้นะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs> โดนอะไรมาบ้างครับ
โอ้โห เคยเล่นน้ำกับหมาเปล่า First time First timer ขอบคุณค่ะที่มา เย้
ดีใจที่ได้เจอนะ
ขอบคุณค่ะ
โดนจุ้มเหม่งตีก้น มาเพื่อจุ๊บเหม่งโดยเฉพาะ
มาว่ายน้ำชอบไหมคะ
ชอบมากโดนตกเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ
โดนจุ๊มเหม่งกระโดดใส่หัวเมื่อกี้
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบด้วย
เฮ้ เกือบตายใหญ่เลยว่ะ
เย้ เสร็จแล้วสงกรานต์ของพวกเราสนุกมากเลย เย้
ตัวหลังล่วงไปแล้ว
เป็นไงคะจุ๊มเหม่งสนุกไหมมีคนเต็มสระเลย วันนี้มีจุ๊มเหม่งมีเพื่อนเล่นเต็มสระเลย
จุ๊บเหม่งฟินเลย
ขอบคุณค่ะ เย้